นี่พี่น้อง เต็มกระตาเลยหอยเชอรี่เด่น หอยเชอรี่ กอดกันเป็น
แล้วสู้อันนี้ก็เสียง
โอ้หอยโอ้
ผู้ใดก็ได้บอกหอยโซลี่หลาย
ละ โคตรคักเด้ไป หอยเชอรี่เนาะไป กุ้งก็ได้หลายแล้วหอยก็ได้หลายแล้วพี่น้อง ส่วนน้ำตะฟัง
สันอย่างว่างจะมันเป็นอยาก
เอา เป็นอยากเป็นยังไง
ว่าสิแก้เสียออกเสียกระเป๋าออก แล้วไปฝากที่ญาติมันนั่น
งานเปียก กระเป๋าเงินเพิ่น
พี่แม่สวดมาพี่
แบกไม้ไผ่ไปอย่างนอกพ่อใหญ่บุญ
มันบ่ อ๋อ มันเพิ่นสิตัดไม้มันบ่ฮอดต้อยหมกหอย
<laughs>
โอ้คักเนาะพุ่น
งุ่มหอย นี่น้ำใหม่ยังสันเนาะ เนาะ นี่แม่น้ำใหม่ยังสันเนาะ งุ่มเอาที่มันจับอยู่ใหม่มันจัง
หัวกับลูกตีนรุดมือไปละ
บ่ขี้ดิน
ยำนึ่งดากันเด้อ
ยำแมงดากันเด้อว่าซั่น
ว่ามยำนึ่งดากัน
ยำถอยหลัง
เอายายข้องข้อให้เนี่ยกระเป๋า โอ้ยกูกอดสายสีแก่เอา ว่าหมกหอยกัน ได้ยังหมกหอยใช่หลาย
นี่แม่นหยัง
<laughs> ยังคือมันเด้
โอ้ยนี่กุ้งวะ
มีไหม
มีสิ
โอ้ยนั่นดิ
มีสิ
คือเสียงพาเทศวอนวอนอยู่เพิ่ง
เยอะเลย
เฮ้ยเอาก็ถืออยู่ลูกนั่นบ้างข้างๆ
แมน แมนพระเด้อยู่วัดนี่จ้ะ
แม่นบ่แม่น
เอ้ยน่ะ
ถืออยู่
เทศวอนวอนอยู่
ใส่ผ้าอยู่ใส่
นี่วัดเพิ่นอยู่ใกล้ๆนี่
บ่
เอามันสั้นบ่เป็นจังห้องงมได้บ่
วัดพะนะพี่น้อง
นี่ดีนี่
นี่ถืออยู่ลูกแล้วเก็บเอา
นี่ด้านเนี่ยนี่มองเข้ามาอยู่ซื่อนี่
เออ
เก็บเอานะลูกถือ ฝุ่นว่าไอ้
โอ้ยว่ามันป่า
สองวัดสามวัดเป็นตัวเรียกมันว่า
อยู่แต่น้ำพุน้ำผาเนาะ
โอ้ย
นี่
เอามันคือได้หลายตัวด้วยแม่
เนาะ
หลาย
ย่าไปของ
จังว่าแม่
ตัวเลย
เก่าเด้ออุ้ยไปกองกุ้มอยู่พี่
จังว่าแม่ว่าตัวคือถือ
เพิ่ นลองถอยหลัง
เนาะ
พี่เห็นบ่
โอ้โอ้หลายเด่นหลายเด่น กันได้บาทละซ้ำนี่10 เที่ยว
เอาคือถือเนาะลูกเนาะ
10 เที่ยวนี่พ่อเลยเอาแม่งหลังงำนี่
โอ้ ก็ได้ก็ได้ก็ได้แม่ส่วนนี้ก็ได้คือถือ ลูกหลานกดทำไมลูก
ลองถอยหลัง
ว่าแล้วถือ ยังถอยหลังค่ะ เอาลูกที่ใต้นี่เอาหินอันห่างๆ ใหญ่ว่าเห็นเนี่ย
โอ้ยวันนี้จะบวกเก้าใช้หรอ
เราเอิ้น หาอยู่หม่องเดียวได้ย้ายค่ำ
โอ้บอกหอยเน่ามันแล้วได้เป็นสอบ หอยมาได้หลาย อยู่ทั้ง
เนี่ย ที่แง่เนาะที่แง่ไปนี่
แม่นเขาเจ้าถม เอ้ยมางมอยู่
ต้องมาถามมัน
หนาวบ่ลงน้ำ
บ่ อยู่พ่อเฮ็ดพ่อทำอยู่
โอ้ได้แต่หอยเชอรี่นี่ไง เต็มกระตาละพี่น้องป้า
อันเนี้ย
อ๋อเรื่องลูกเพราะว่า
โอ้
เหยียบกู
พ่อบุญแล้วเท่าว่าบ่หอบท่วมหัวดอกว่าซั่น
มึงกันน่ะ
เฮ้ยนี่คือเก่า
แม่
นี่คือเก่า
กลุ่มที่หลายดีจากกลุ่ม
นี่คือเก่า
ปล่อย
ไป
นี่หยัง
หอยไข่มัน
หุ่นแม่ตัวใสๆตัวงาม
นี่ลูกเดียว
ๆ นี่หยังเต้น
โตโตกโตโตกอยู่แท้ นกขาบนกกระดูก
อันนี้ปลาหยังก่อน
ปลากระดี
ปลากระดี
นี่ไงนั่นปลา
โอปลากาตัวนั้น
ปลากา
ปล่อยได้กู
ปลากา
ปล่อยได้กินหมดแล้ว
ปล่อยลงนะ
เอาอีกดีกว่า
ปากกา
อีกว่าคือว่ามี
คุณเดี๋ยวมียาเงาะจังสันก็เป็นตาบอกคุณ โอ้โห เงาะแต่ผู้เฒ่าใส่
ตำตำ
ดูโต๊ะดูโต๊ะ
โอ้ยลมกู ลมลม โอ้ยลม
รุ่นย่ายกงลมลมมาจ้ะ
ลมลมฝัน
เออ มันสิเลิกไปหนาติ จังใด คือหรือบ่คือ
โอ้ยลม
ไฟทำกกโดนติ ไฟทำกกโดนจ้ะคุณ
กระโดนใหญ่อยู่หน้าไฟก็คือ
อีกจังใด ปลา
เอากุ้ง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 
ปลาปลาปลา
กุ้งเยอะแยะเลย
โอ้ยกุ้งคือตัวงามติเนาะมันจะติ่งลงดิงลงดิง
ไปจะไม่รู้
ตรงนี้เลย ตรงนี้ อีหยัง ฮะ
หยอกกัน
อ้าว
คนใหญ่
ผู้เฒ่าหยอก
หลายแท้ไหมเนี่ย หลายหลายจะเฝ้าเขียวเด้อ
ที่มันจะก็งมข้ามขาคน
แต่เมื่อยสอนกับพ่อแห้งเหรอยังหยอกกันอีกอยู่ติ
เดี๋ยวข้าขาดของตัวแห้ง
กันได้ซ้ำนี่เหลือเหลือเนาะเนาะ
ไม่เจอของเขา
ปนเอาเนาะนี่เลย
แม่นปนใส่น้ำ ต้มน้ำ
เอามีที่บ่ลูก
ต้มน้ำปลาแดกจัก
มีหลายคือหยังนี่
ต้มปน
มีบักหลาย
เอาใส่ว่า
ได้หลายหลายอยู่กุ้ง
นั่นคู่จะได้ก้อยดีเร็วไปมา นั่นลูกตัวนี้ มันเป็นอย่างลูกเอามันสิถืออีหลีบ่ล่ะ
คือเก็บแตะโดนแล้วเนาะ
มันมีตัวนี้น้อยเนาะ
ตัวซ้ำนี่แล้วกุ้งเต้นไหมอุ้ยยังไม่เต้นสวดๆ
พุ่นโอ้ยตัวนี้น้อยโอ้ย น้อยคักเจอลูก
กุ้งเต้น แล้วเอิดกุ้งฝอยเนาะ
เอาอะไรมา น้อยก็นั่นเก็บมา ไปไว้ ไปไว้ไปแข่งปะ
ผู้สอนมันพี่น้อง
ใหญ่ใหญ่
นั่นแล้ว
โอ้ผู้ของเป็นอยู่
นั่นแล้วลูกก็เห็น
เอาผู้เป็นอยู่แต่คู่นี่
อืม